สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมคุณป๊อปและช่องไร่แตงทองมิวสิกนะครับ คลิปนี้นะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารและกินกาแฟกันที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันที่ร้านออมเมนะฮะซึ่งเป็นน้องที่ผมรู้จักอยู่แล้วนะครับก็เลยแวะมาเที่ยวหาน้องด้วยนะฮะ เป็นร้านกาแฟสไตล์โมเดิร์นนะฮะบรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็พาลูกสาวมาด้วยนะฮะน้องเย่หลิวนะฮะ มาในรูปแบบของชุดไทยสไตล์นะฮะ เมนูอาหารก็มีให้เลือกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารหรือจะเป็นเมนูทานเล่นนะครับรวมไปถึงขนมด้วยนะฮะ อันนี้เราก็เริ่มต้นกันที่เมนูกาแฟก่อนนะฮะดูสีสันแล้วก็ น่าทานเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเย่หลิวเนี่ยนะฮะวุ่นวายกับกาแฟนี้มากนะฮะ เอารายการนี้ดีกว่าลูกนะฮะขนมปังปิ้งนะครับราดด้วยโกโก้นะครับแล้วก็มีวิปครีมมาด้วยนะฮะโอ้โหหน้าตาน่าทานนะครับ นะพอเย่หลิวเห็นขนมนะฮะเย่หลิวก็บอกกินขนมดีกว่า ปากมอมเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สำหรับผมนะก็สั่งทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะวันนี้ก็มีข้าวผัดนะฮะแล้วก็จะเป็นยำโลเลหรือว่ายำลังเลอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็จะมีกุ้งสุกกับกุ้งดิบนะฮะมันปนๆกันอยู่นะฮะตกลงว่าจะกินสุกหรือจะกินดิบดีนะฮะอ่ะลองมาชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้ามนะฮะก็รสชาติเข้มข้นดีนะฮะรสจัดดีนะฮะ เอาเมนูนี้ก็เป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะฮะดูสีสันแล้วน่ารับประทานนะรสชาติน่าจะจัดจ้านไม่เบานะผมเป็นคนชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ โอเคนะฮะรสชาติดีนะครับ ทานคู่กับชามะนาวเย็นๆนะฮะหวานเย็นชื่นใจจริงๆนะครับ น้องชื่ออะไรฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะ
ครับ น้องเมย์นะครับน้องเมย์ชื่อร้านนี่ชื่อร้านอะไรฮะ
ค่ะ ออมเมย์คาเฟ่ค่ะ
ออ ออเมคาเฟ่นะครับอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะ
ใช่ค่ะ
ห่างจากตัวอำเภอมานิดเดียว
ใช่ค่ะ
ถนนเส้นนี้คือเส้นไปไหน
ถนนเส้นโคกตูมค่ะ
โคกตูมใช่ไหมฮะก็คือเชื่อมตรงระหว่างอำเภอพระพุทธบาท
ใช่ค่ะ คือมันอยู่เขตติดต่อกับลพบุรีด้วยค่ะค่ะ
โคกตูมลพบุรีนะคุณผู้ชมเพราะนั้นถ้าคุณผู้ชมวิ่งวิ่งมาพระบาทปุ๊บแล้วเลี้ยวเลี้ยวมาเนี่ยไปถนนเส้นนี้จะผ่านร้านกาแฟร้านนี้
ใช่ค่ะ
น้องเมย์เปิดมานานเท่าไหร่แล้ว
เปิดตั้งแต่วันที่สิบสองเมษาค่ะ
สิบสองเมษายนปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ออมเมคาเฟ่มีที่มาที่ไปจากอะไรครับน้องเมย์
ก็น้องน้องชื่อออมพี่ชื่อเมย์ค่ะก็เลยเป็นออมเมย์
ทำมารวมกันเป็นออมเมย์เนาะง่ายๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำด้วยกันพี่น้องสอง
เอาก็คือเป็นร้านกาแฟแบบพี่น้องพี่น้อง
ใช่ค่ะ
น้องเมย์เน้นสไตล์แบบไหนครับในการทำร้านกาแฟ
คือทันสมัยแล้วก็เหมือนว่า
ครับ
เข้าได้เข้าได้หลายเหมือนว่าทำ
อ่า มาทานกันแบบ
ใช่ค่ะ
family แบบครอบครัวได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนอกจากกาแฟแล้วมีเมนูอาหารอีก
ใช่ค่ะ ก็จะมีตำโลเลที่
อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรตำโลเลเป็นลักษณะแบบไหน
เป็นกุ้งสดกับกุ้งสุกค่ะ
ครับ ฮะทำไมถึงชื่อว่าโลเล
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะกินแบบทานแบบไหนอะพี่
จะเป็นกุ้งสุกหรือจะเป็นกุ้งดิบดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นตำโลเลนะครับแล้วอาหารทั่วๆไปแบบว่าที่มันเป็นแบบที่ทานกันได้แบบครอบครัว
ใช่ค่ะ มีสปาเกตตี้พริกแห้งทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็มีพวกผัดกะเพราชาวบ้าน
อาหารจานด่วนก็ได้นะครับต้มยำกุ้งเห็นมีรูปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้มยำกุ้งต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วเมนูทานเล่นนะครับน้องเมย์
ก็จะเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายแล้วก็ชีสบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ่า ก็ถือว่าเกือบครบ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือจะมาทานข้าวเป็นครอบครัวก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะมีซุ้มด้านนอกให้นั่งนะฮะเป็นซุ้มมุงจากคุณผู้ชมหรือจะนั่งทานภายในร้านน่ารักน่ารักก็ได้
ค่ะ
นะครับส่วนเมนูเครื่องดื่มครับน้องเมย์
ก็กาแฟเอสเพรสโซ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับทั่วๆไปเลยอ่านะครับ
คนจะชอบใช่ค่ะชาอะไรเงี้ยค่ะ
ขนมของหวาน
ก็จะมีวอฟเฟิล
ครับ
แล้วก็มีขนมปัง
อะไรที่แตกต่างจากร้านอื่นไหมของหวานที่เราอยากนำเสนอ
ก็ของเราเหมือนว่าวอฟเฟิลก็จะเป็นฝอยทอง
ฝอยทองเหรอ
วิปปิ้งครีมฝอยทองเงี้ยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
น่าทานอร่อยแน่นอนเราทำเองเหรอฮะหมายถึงว่าเป็น
วอฟเฟิลวอฟเฟิลเราทำเองค่ะ
หมายถึงว่าแบบเราคิดสูตรขึ้นมา
ใช่ค่ะแล้วก็ตีเองใหม่ๆทุกวันใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้โหน่าทานโอ้น่าทานใหม่ทุกวันด้วยโอ้น่าทานมากๆเอาว่า ถามน้องเมย์ก็คืออำเภอพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีตรงนี้มีอะไรที่น่าท่องเที่ยวบ้างครับ
ที่นี่ก็จะมีรอยพุทธบาทค่ะ
รอยพระพุทธบาท
ใช่ค่ะแล้วก็บ่อพานล้างเนื้อที่เขาชอบมากราบไหว้กัน
เอาเหรอฮะบ่อพรานล้างเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวของอำเภอพระพุทธบาท
ใช่ค่ะ
ส่วนรอยพุทธบาทนี่คือคุณผู้ชมแบบรู้จักกันทั้งประเทศอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วงเทศกาลก็จะมีคนมานมัสการรอยพุทธบาท
ใช่ค่ะช่วงเทศกาลคนจะเยอะมากใช่ค่ะ
จะเยอะมาก ร้านเราเนี่ยห่างจากรอยพระพุทธบาทประมาณ
ห้าห้าหกกิโลค่ะ
ประมาณห้ากิโล
ใช่ค่ะ
เลยจากวัดตรงนั้นมานิดเดียวประมาณห้าหกกิโล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาเที่ยวอำเภอพุทธบาทสระบุรีมานมัสการรอยพุทธบาทก็จะลืมแวะมาทานอาหารกันที่ร้าน ร้านอะไรนะออมเมนะฮะแล้วก็มาเช็คอินกันที่นี่มาทานเครื่องดื่มมาทานข้าวมาอะไรคือทุกอย่างจบได้ที่ร้านกาแฟที่นี่นะครับโอเคขอบคุณน้องเมย์มากๆนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติรายการขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ออมเมคาเฟ่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ